ำบักไง เอาไปขายน้ำบ่นี่นะ
บ่
มีกินอย่างเดียวติ
บ่ได้ขายแม่น
โอ้ปิดผักพี่ผักน้อง
ปะไว้แม่น
แต่หมดคันได้เต็มมือนะ
แม่น
เดี๋ยวแป๊บนึง
โดย
ป้าตะเต็มถุงพ่อแม่พี่น้องเลย
บ่มีแนวผักแนวต้อนสาวมุกดาเอ้ยได้แต่มักถั่ว
<laughs> โอ
โด้ย
ยได้สำนีก็ถือว่าดีมุกดีใจหลายแล้วบ่พัดเอ้ยเอาขอมุกขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อผมเป็นพี่น้องใน FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อเนาะพ่อกับมุกดามื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศเนาะเฮือนน้องมะนาวเพิ่นมื้อนี้ทางสาวมุกดาก็ได้เข้ามาเยี่ยมมาหา บ้านต้นกะทันพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ได้มานี่ก็ค่อนข้างมาปู้โดนนานพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมากับแปลกหูแปลกตาหลายสิ่งหลายอย่างเนาะโดยดากะได้ยินไอ้ทาง น้องมวยเพิ่นบ่สบายนำว่าซั่นเนาะก็เลยเข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องมวยเพิ่นเอาบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย มากับ บ่าวทาคือเก่าสบายดีเด้อบ่าวทา
โอ้ยสำบายดี
โดย
มื้อนี้ก็ลมพัดมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาทางพี่แหละมื้อนี้
เดินทางสวรรค์เนาะ
ทางสวรรค์เนาะหรือว่า
เฮาบ่ได้ลงมานี่ก็โอ้ยจะเข้าเดือนนี่ได้บ่ทาเอ้ย
ข้อยว่าฮอดแล้วเดือนหนึ่งสมมุติเอ้ย
บ่อนนั้นบ้านต้นกระทันนี่เนาะ
มักแตงบ่พัดจนห่วง
จนห่วงกันเฮยว่าว่าติ
แม่น โอ้ยเพิ่นจนถามหาเนาะ
มาแตะกี้กำลังเป็นกอโดยเอาป้าสาวบ่ทา
โดย มากระทั่งก็จนห่วงเนาะสมมุติโดยไปซะบ่ซักซ้าเสียเวลาไปสมมุติไป
โดย เดือแต่ต้น โดยไปเบิ่งไปส้มนำกันเนาะโดยไป้าบัดพ่อแม่พี่น้อง
เนาะโดย
โห โอ้เงียบเหงาแท้ผู้ชวนอัน ผู้ เงียบเหงาเอ้ามาบัดนี้ตะกี้หน่อไม้ดองมานี่ออกบ่เป็นอันเป็นหม้อได้บ่ทาเอ้ย หม้อตุ้งแต่งเลย
ไม่ลองหมดหลายๆจนเบิดเนาะ
โดยอ้อตะสบายดีอีล่ะ
สำบายดีเด้อทางน้องมวยเนาะ
มีหยังอันนี้
ยังเข้ามา
นำเข้ามา เป็นหยังอีล่ะ
เป็นไข้บ่สำบายอีกแหละ
เอ้า
เป็นไข้อีกแล้ว อา
จังใดเด้ช่วงนี้
น้องมวยเนาะโดย
โดยขอบใจเด้
อืม
อ
เราบ่สบายเอาขนมมาให้เรา เป็นได้จังมื้อเลยล่ะ
อ้ายเนาะ
เป็นได้3มื้อนี้แหละ
เอ้า
เจ้า
โรงเรียนก็บ่ได้ไปเลยซ้ำ
วานนี้ก็ไป วันจันทร์น่ะเป็นไข้แรงก็เลยบ่ได้ไป วานนี้พอไปได้อยู่ ก็ยังวินหัวอยู่แต่ว่ามื้ออื่นไป
โอ
โอ้โดย
ตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใครแน่ล่ะบ่อีหล่ะเอ้ยบ่ได้เห็นกันแต่โดนเลยเด้นี่ตั้งแต่กระท่อมทำใจอยู่ดินใหม่พุ่นน่ะ
เป็นเดือนแล้วสามมุกเอ้ยเนาะน้องมวยเนาะ
โดย
โดนเติบเลยเด้
โดย ไข้แน่ละบ่อีหล่ะเดี๋ยวนี้
ก็ว่าไข้ก็ยังบ่ไข้ บัดมันสิไข้ก็ไข้ บัดมันสิวินหัวก็วิน
วินอยู่เนาะ
โอ้
คือว่าอาการยัง
เป็นอากา
หนักๆหัวอยู่
ศเปลี่ยนเรื่อยบ่
แม่น
โดยถ้าจังซั่นเดี๋ยวลงกับอ้ายเจ้าไปก่อนเด้อซะเด้อเดี๋ยวไอ้ไปหาทางบ่าวพัดเพิ่นก่อนจักหน่อยได้เข้ามาหาทางน้อง
โดย
ว่าเพิ่นอยู่อยู่บ่เนาะ
มวยเพิ่นเนาะ โดยสบายดี
โดยสบายด
อีหล่าเนาะโดยีให้เพิ่นลมกับบ่าวทาไปเอ้าไผสานี่เอ้าสบายดีบักหล่าใช่พ่อเจ้าน่ะลูก อยู่บ่ โอ้จุกรู อยู่ไสเด้
โดย
<laughs> โอ้มาบัดนี้บักแตงบักทั่วแล้วจนห่วงหมดเลยเนาะ
เด้อผู้ใดเนาะสาวมุกดาโดย
<laughs> โดยสบายดีเด้อเอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ยบ่ได้เห็นกันหลายมื้อหลายวันเลยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดี สาวมุกดา แดดสาวมุกดาเอ้ยฮ้อน
โอ้แม่นแหละ
โดย
นั่งรถมากับป้าโต ป้ามาบัดนี้จักโดดจักนานส่ำใดเนาะบ่ได้มาเยี่ยมมาหาเนาะ
แม่น บักถั่วยาวก็จนสิเบิดปลาแล้ว
บักแตงไปแล้ว
บักแตงไปแล้วสาวนวลเอ้ย ถั่วพุ่งก็ไปเบิดแล้ว
<laughs>
โดย
มันยังขยายหัวออกมาใหม่อีกบ่น่ะ
ตั้งแต่ตัวพุ่นละเฮ็ดแม่นว่าสิปลูกบักพริก ปลูกพริกมะเขือใส่ว่ะ
เมื่อนั้นหมักถั่วก็เริ่มก้อยแล้วบ่เดียวคือใบแห้งเหี่ยวแท้น่ะ
เริ่มสิเบิดได้สาวนวลเอ้ย
ห่าน
แม่น
บ่ได้มาเรื่อยเป็นสาวนวลละบัดนี้
เออ สาวมุกดา
โอ้ บ่ได้มาเรื่อยจนเป็นสาวนวลแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย โดย
แสดงว่าสาวนวลมาหาเพิ่นเรื่อยเด้เนาะ
แบบมัน คิดแบบมันคล้ายๆคือกัน
หั่นเด้
โดย คล้ายๆคือกันสาวมุกดา
อย่าลืมแล้วอย่าลืมแล้วเบิ่ง
จมอยู่ไหน
อ่ะซะของฝากซะเนาะ
โดยขอบใจเด้อสาวมุกดา
โดย
โดย
<laughs> โอ้ยคิดว่าลืมกันได้นี่
เบิ่งคลิปบ่าวท้าบ่าวท้าเฮ็ดเฮือนไผเด้ว่ะ โดยเฉพาะแม่นเฉพาะเพิ่นจังบ่ได้มาว่ะเพิ่นคาเวียก
<laughs> เพื่อนหอเพิ่น ข้าวเวียนำอันเฮือนนำหยังแหน่แล้วก็ช่วงนี้ก็
โดย
มันติดเวียกบ่นั่นบ่นี่แล้วก็บ่พอสิได้มาหั้นนะว่า
โดยแม่น
โดย มีแต่เบิ่งในคลิปคือกันเนาะ
โดย
<laughs> มันอยากมืด เบิ่งในคลิปคือเป็นได้เฮือนซานลานแป้นเฮาเดี๋ยวนี้
เฮือนซานลานแป้น ก็มาแล้วเอาดินเข้าเฮือนแล้ว
ไป ฮอดไสล่ะ โอ
แล้วก็ทางบ่าวบุญก็เอาไม้มาส่งเมื่อวานนี้ว่าไม้โครงหลังคา
้ โอ้
โดยบ่าวบุญสารวัตร
มีงบทางโครงหลังคาได้แม่นบ่
โดยงบทางไม้ก็ยัง
โอ้
ขาดอยู่ไม้หยังเพิ่นเด้อนะไม้โซล่าบ่
โอ้มันเป็นเซล่า
แม่น
โอ้ตัวนี้ยังบ่ทันมีงบมาบ่
ยังขาดอยู่ แม่นยัง
โอ้คือไอ้
แล้วก็กับ
โครงหลังคานี่มาเรียบร้อยแล้ว
ตัวแนวมุงนี่ก็ยังอยู่มั้งยังอยู่มั้ง
โอ้มาแต่ไม้
แม่นมาแต่ไม้โครงมัน โดย
แสดงว่าสังกะสี
แม่น
ก็ยังเนาะค่าส่งค่าสร้างหั้นแหละเนาะ
ยัง
แม่นบ่
แม่น
โอ้ แต่ว่าเอาดินเขาแล้วแม่นบ่คือเห็นในคลิป
เขาแล้วดินนี่มาทางบ่าวจัน
โอ
โดย้บ่าวจันเป็นคนเอาเข้าให้
อืม
โดย
เอาจั่งใดก็ดีมุกดีใจนำเนาะ
โดย
แต่เบิ่งแต่ในคลิปพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าสิลงมามื้อใดก็บ่พอสิได้มา ไปมื้อนั้นน่ะบ่เห็นบ่าวพัดออกไปนอกอะ
ไปดินบ่
แม่นแต่บ่เห็น ว่าอันเจ้าน่ะคาเวียกว่ะบ่ได้ออกมาเออ
โอ้แม่นๆคาเวีย
<laughs> ก็เลยถ่ายแต่แม่น้องมวยมื้อน่ะว่ามื้อนั้นก็บ่มื้อนั้นดอกว่าบ่าวพัดเด้2 อาทิตย์ขึ้นหลัง
โดย
<laughs> แต่โดนแล้ว เออ
แล่นเวียกนี่ก็ยังสิเอาสำมะโนเข้าไปให้เพิ่นแล่นใหม่แต่แท้เราแล่นมาแล้ว
อืม เป็นจั่งใดหั้นน่ะ
สำมะโนนี่แล่นมาแล้วสิไปแล่นเอาชื่อใหม่แล้วก็อันนั้นใหม่
อ้าวชื่อเก่ามันเป็นหยัง
ชื่อเก่าเรานะสิไปใส่สำมะโนตัวนี้นั่นเรายกมานี่มันบ่แม่นชื่อเรา
โอ
แม่น้ เพราะว่าชื่อเราน่ะพัดเนาะพัดสุวรรณศรี
อา
บัดนี้แหละสำมะโนตัวนำแม่เฒ่าอันนั้นตั้งแต่เราอยู่นำแม่เฒ่าแต่ยังน้อยแล้วมันเสีย
โอ
สำมะโน้ตัวนี้น่ะบ่เห็นหลังจากแม่เฒ่าตายแล้วสำมะโนตัวนี้บ่เห็น
เออๆๆ อ
บัดืนี้พอดีเราหนีจากบ้านแล้วบัดนี้แล้วแม่เพิ่นน่ะเขามาเฮ็ดสำมะโนใหม่แล้วแม่เพิ่นเป็นสำมะโน
ม โอ
บัด้นี้เพิ่นเอาเราเข้าไว้น่ะมันบ่แม่นชื่อพัดบัดนี้เพิ่นเอาชื่อใหม่เพิ่นเอาใส่ชื่อโตน
เป็นชื่อหยังบัดนี้ โตน
แม่น
โอ้
แล้วมันตัวชื่อตัวนี้แล้วมันเป็นชื่อหลานเราเด้
อืม
โดย
บัดสรุปแล้วชื่อเจ้าในหั้นมันบ่มี
มันบ่มีบัดนี้
อืม
โดยมันเป็นชื่อผู้นี้ก็เลยเราไปแล่นเอาชื่อนี้มาบัดนี้ ไปยกย้ายมาแล้วเนาะ
อืม อืมๆๆแล้วล่ะบ่หรือยัง
แล้วเอาออกมาแล้ว
โอ
เลยใส่สมุกดาเบิ่งเนาะ
้ โดยไปเล่นครั้งที่สองอีก
แม่น
<laughs>
เพื่อแค่แม่นเราเอาชื่อเก่านี่ก็คือตัวนี้แล้วก็จบเลย
อืม
คันเราเอาชื่อนี้เราก็ได้แล่นชื่อเดียวเนาะก็คือตัวนี้เราไปแล่นเรื่องนี้แหละจั่งบ่ได้ไปดินเด้
โอ้เล่น
แล่นสำมะโนแม่นเฮ็ดเป็นครอบครัวเราเองเลย
ประมาณ อ้าวนี่คือใส่โตนคือเก่าซะนี่ว่าพัด
แม่นเพราะว่าสิไปแล่นตัวนี้แหละ
โอ้ใส่ชื่อโตน
สิไปแล่นตัวนี้ออก
โอ้
เพราะเพิ่นแล่นตามชื่อเก่าเราอันนี้ตามชื่อที่อันนั้น
โดย
แม่นบัดนี้เราสิไปแล่นเอาชื่อพัดบัดนี้
อืมแสดงว่าอันนี้แล่นมาบ่ได้หยัง
อันนี้เรานำใช้ก็ได้คันเราใช้ชื่อนี้เราใช้ชื่อนี้เลยก็ได้
อืม
เรานำชื่อนี้ใช้เลยก็ได้คันเราบ่อยากเปลี่ยนหัวใหม่
อ้าวคือบ่ใส่ชื่อนี้เลยซะ
บ่
มันเป็นหยัง
เราอยากเอาชื่อเก่าเรา
โอ้ย
แม่น
เออ
และแม่เพิ่นน่ะเอาชื่อตัวนี้ใส่เราบัดนี้เพราะว่ามันเป็นชื่อเรากับหลานเรามันชื่ออันเดียวกันบัดนี้
โอ้แล้วบัดนี้ก็คือสิอั่นไปเฮ็ดหัวใหม่อีก
แม่น
ป๊า
ไปแล่นใหม่อีก
ดเตอ เบิดเท่าใดนี่น่ะ
รวมทั้งแล่นสองเทื่อนี่ทั้งใบยั่งยอกยั่งยืนเบิดอยู่จำนวน5,500,000
ป๊า โธ่
แล่นสองเทื่อ แต่ว่าเฮาจ่ายงบเบิดแล้ว
โอ้อันนี้หันคือจ่าย5 ล้านนี่คืออันเฮ็ดสองเทื่อ
จ่ายงบบาทเดียว แม่น
โอ้คือรวมอันตัวที่จะไปเล่นรอบสองนำโอ้คิดว่ารอบอันนี้อันเดียวนะ
แม่น แม่น เฮาจ่ายเบิดแล้วนี่เนาะ
อืม
5,500,000
อืมบัดนี้ก็คือได้สำมะโนครัวมาก็คือแยกมีแต่ครอบครัวตัวเองเลยบัดนี้
แม่น
โอ
มีแต่ครอบครัว้ตัวเองเลย
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
คันว่าเราใช้ชื่อเก่านี่เราก็บ่ไปหยังก็ได้เราก็ใช้ตัวนี้เลย
อืม
แต่ว่าทาง บ่าวพัดอยากไปแล่นเอาชื่อแท้ออกมา
โอ
และเพิ่นให้จ่ายงบต่างหาก
้ โอ
แล้วก็ได้ไปแล่นใบแจ้งโทษ
้ แจ้งโทษ
แม่น
อืม
แล่นใบแจ้งโทษออกมาก่อน
โดย
จั่งไปยื่นทางเมืองเพิ่น
โอ้
เพิ่นก็จะ
คือว่า แล่นอันนี้มันก็ใช้เวลาแหน่เนาะ
แม่นแล่นเพิ่นจั่งเพิ่นสิถามเราว่า
เออๆ
เป็นหยังจั่งอยากเปลี่ยนชื่อ
อืม
เป็นหยังจั่งอยากใช้ชื่อนี้ แล้วเพิ่นก็สิถามว่ามีคดีหยังโทษหยังหั้นนะ
อืมอือๆ
เพิ่นอยากรู้ประมาณนี้
อือๆๆ
แต่เราก็ได้เล่าประวัติสู่เพิ่นฟัง นี่ก็คือวันเดือนปีเกิดเราก็บ่ถูกนี่เนาะ ก็คือเราเกิด92นี่ แม่เพิ่นเอาเข้า93นี่ เราเกิดเดือน 8เพิ่นก็มาใส่เดือน5
อืม อืมบ่ถือทั้งวันเดือนปีเกิดนำ
แม่น
อืมอือๆ
เพราะว่าเราบ่ได้อยู่นำเพิ่นเดะ ก็ยังใคแต่เพิ่นยังเอาชื่อเข้าเมี้ยนตัวนี้
บัดนี้ได้สำมะโนครัวแล้วไปยั่งยืนเอาหยังเอาดินบ่หรือเอาหยัง
ตัวสำมะโนนี่บ่
โดย
เราได้เบิดทุกอย่างเราก็ เพราะว่ามันเข้ากับใบตาดินเราเดะ ใบตาดินเรามันก็ใส่ชื่อพัดเดะ
โอ้ อืมๆๆ
เราก็เลยไปแล่นเอาชื่อนั้น
ให้มันแบบ ถูกต้อง
แม่น
เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะทั้งใบ
แม่น
สำมะโนครัวและใบตาดินเนาะ
แม่น
โอ
ถ้าว่าเราสิใช้สำมะโนใช้ตัวนี้เลยเราก็ใช้บ่ได้
้
เพราะใบตาดินเรามันเป็นชื่อหนึ่งต่างหาก
<laughs> แม่นแหละโอ้
โดยเราก็ต้องไปแล่นก็
เออ
จำเป็นก็ต้องได้เสียสาวมุกดาเอ้ย
อืม
โดย
อันนี้ได้มาได้จักมื้อแล้วซะนี่คือยังใหม่ๆเลยนี่
อันนี้เราก็ได้มาประมาณ3มื้อ
กว่าว่าอยู่คือยังใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยว่าซั่น
3มื้อนี้ โดย คันเราใช้ชื่อนี้เราก็ นำใช้เลยก็ได้ แต่มันสิบ่ตรงกับใบตาดินเรา
อืม
โดยเราก็เลยอยากไปแล่นเอาชื่อเก่าเรา
โอ้
แต่เพิ่นก็บอกให้แนะนำไปแล่นเอาใบแจ้งโทษอยู่ทางเมือง
อืม
แล้วก็จั่งเข้าไป เปลี่ยน
คือสิหลายอย่างอยู่เนาะเบิ่งเนาะอืม
แม่นเปลี่ยนหัวใหม่เพิ่นน่ะ ตัวนี้ก็ได้เปลี่ยนใหม่เบิด
โดย
ถือว่าชุดนี้น่ะเพิ่นเอาออก
อืม
เอาตัวใหม่ออกมาบัดนี้
อืมโดนบ่รอสำมะโนครัวเพื่อได้
รอสำมะโนนี่เรารอถ้าแล่นทุกอย่างมันหยังเบิดเรารออยู่ภายใน1เดือน
โอ้โดนเติบเนาะ
แม่น
อืมๆโดนเติบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
1เดือนเราก็ได้ออกมา โดย
กับหนึ่งมาก็ทางบ่าวพัดเพิ่นก็ เป็นครอบเป็นครัวอยู่พี้เนาะ
แม่น
บัดนี้ก็สิมีเรือนมีซานอยู่พี้เนาะก็ต้องได้แล่นใบสำมะโนครัวออกมา
โดย แม่น
เป็นครอบครัวของตัวเองหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะคือแต่ก่อนนี่ก็
นี่ก็คือ ตัวนี้ก็อาจสิไปแจ้งหัวหน้าหน่วย
อืม
ว่าเราได้มาเข้าอยู่พี้แล้ว เป็นคนอยู่พี้
โอ
ตัวนี้คือสิไปส่งให้หัวหน้าหน่วยเพิ่นอันนี้
้ โดย
ตัวหนึ่งน่ะพ่อบ้านเพิ่นเอาไว้แล้ว
อืม
โดยเราไปแจ้งบ้านเพิ่นแล้ว
อืมๆ เป็นไดลูกเต้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนอยู่บ่
แม่นอยู่ดีมีแรงเบิดคุคน
อ้าวไห้แล้วบัดนี้
โดย
นำเรื่องให้ฟัง
แม่นเพิ่นบ่อยากเพิ่นบ่สู้อยู่ช่วงนี้
โอ้
ยากนำอันนี้แหละสาวมุกดาเอ้ยบ่ได้อยู่เรือนหว่างกลางนี่แล่นตลอด
อืม อือๆ
พอแล่นเมือบ่อยู่ยากอยู่บ้านอีก
โอ้
เพราะมันคนละเมืองเนาะทางนี้นครไกรสอนทางเราเมืองไชภูทอง
คนละเมืองมันก็ยากยากคือว่าหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น เราก็ รวมทั้งแล่นเอาอันนั้นอันนี้หั้นแหละเบิดจั่งว่าเบิด5
อืม
ล้านปลาย
โอ้ หลายเติบเนาะ
โดย
จนจะเข้าหมื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หลายเติบบ่ได้ไล่ค่าน้ำมันรถ
พู้น
แม่นค่าน้ำมันรถต่างหาก
อืม แล้วทางบ่าวพัดเองนี่ค่ะหลังจากนั้นมาก็บ่ได้เป็นอันนั้นเลยบ่ไข้แน่เลยบ่
แม่นก็ไข้ดีขึ้นเลยเซาเลยก็สาธุสาวมุกดาเอ้ยก็สิดี
โอ้สาธุแหล้วเนาะ <chuckles>
ก็ดีต่อไปหั้นแหละ
เออก็สาธุแล้วซั้นเนาะ
โดย แม่น
อืม
มีแต่สู้กับเวียกกับงานต่อไป
อืม ดีแล้วเนาะบัดนี้เนาะก็ดีใจนำเนาะที่ว่ามีข่าวดีแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะ
โดย โดย
ก็เอาไปมาบัดนี้อยู่พู้นก็สิเป็นบ้านสายบุญแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
<chuckles>
บ้านสายบุญ
โดย พอไปมื้อนั้นนั่น เห็นแต่เสามื้อน่ะ
แม่น
มาบัดนี้เบิ่งแต่ในคลิปรู้สึกว่าเทคานเรียบร้อยแล้วเนาะ
เทคานแม่นยังแต่คานกลาง
อืม
คานกลางยังบ่รู้ว่าช่างเพิ่นสิมาดำเนินมื้อใด
และสร้างนี่เป็นสร้างบ้านเดียวกันบ่กับเขาน้องเมน้องมายเพิ่น
แม่น
โอ้
สามหลังสร้างเดียวเบิด
สามหลัง <chuckles>
โดย
โดยโอ้สร้างเดียวกันเบิดเลยเนาะ
แม่น
อืม
มาเด้อลูก มาหาแม่มาหาลูกมาสบายดีป่าลุงดู
มาสบายดีป้าลุงดูค่ะ <chuckles>
สบายดีป่าลุง
โดยอ้าวสบายดีเด้อี
สบายด
ทางนี้เนาะ
สบายดีป่าลุงดูลูก
โดยใช้ทางเอื้อยไปเบิ่งได้บ่ดินใหม่เฮาได้เห็นได้บ่เฮือนใหม่เฮือนงามเฮา
ไปอยู่
เออหั้นเด้ <laughs>
นั่งดีๆนะ สบายดีป่าลุงดูลูกสบายดีดูป้าเต่ามา
อืม
ป้าเต่ามาสบายดีป่าลุงดูโอ้ยคนขี้ร้ายซ้ำอันนี้ฮะ
<chuckles> ตาเปียกมาแยะแท้นี่ <chuckles> เออ
แม่น <laughs> ไผก็อยากเห็นแน่น้องฟูดน้องผุดเนาะลูกเนาะน้องผุดน่ารักว้ายสบายดีบัดนี้
<chuckles>
สบายดีลูก
เออ
<laughs> สบายดีดู
เอ้ยสิมาร่ำลองให้กันฟังแล้วบ่บัดนี้ <chuckles> เอออ้าวนั่งอยู่นี่คือเย็นแท้บัดนี้เนาะ
<laughs> แม่นบ่ได้อยากอยู่สาวมุกดาเอ้ย
เออเออๆ
แม่นปาบ่ได้
บ่สบายจักนี่
เพิ่นเป็นหวัด
โอ้
เอาไปก็ได้เฮ้ยบ่สบายตลอดดุผู้นี้น่ะ
โอ้ <chuckles> ขี้ไห้โอ้ย
แม่น
<chuckles>
เอาแพรปกลูกแหน่เด้อ
แล้วมื้อนี้ยังสิได้เข้าดินอยู่บ่มื้อนี้
มื้อนี้เข้ามื้อนี้ไปเบิ่งไม้เบิ่งหยัง
ไป ไปทุกมื้อเลยบ่
แม่น
โอ
ไปทุกมื้อ้เราโซลากลับไปแต่ช่วงแดดอ่อน
อืมแม่นแหละเพราะว่ามันอันนี้มันร้อนเนาะ
ยามแลง โดยมันร้อน
มันร้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โตะถือว่าคักแล้วบัดนี้เนาะน้ำในก็มี ไปปลูกต้นมะม่วงไว้เนาะอยู่พู้นเพื่อออกไปอยู่หั้นป๊า
แม่น หากะปลูกสองต้น
มะม่วงฮะ
แม่น ม่วงหยังน้ำดอกไม้แล้วก็ม่วงมัน
อืม มันแซ่บได้น้ำดอกไม้กินส้ม
แม่น ปลูกไว้แล้ว
เปรี้ยวโอ้ยเว้ามาแล้วก็น้ำลายแตกน้ำดอกไม้
สงสารมาไปอยู่ลางเทื่อเพิ่นเป็นเนาะสาวมุกดาเนาะพอได้เก็บ
แม่นแหละ
พอได้เป็นร่ม
อืมเป็นร่มเป็นเงาเราหั้นแหละ
โดย
ก็ถือว่าโอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีข่าวดีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยเนาะเดี๋ยวนี้
โดย
ทั้งดินทั้งเรือนก็ได้เป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ค่อยไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะ อย่างน้อยก็
แม่น
<laughs> เห็นเสาเทคานขึ้นมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแต่ในคลิป ก็ว่าอยากลงมาก็มันก็บ่พอได้มาบ่พัดได้มื้อนั้นมื้อนี้อยู่
โดย
ก็เลยมามื้อนี้ก็ <laughs> ได้มีโอกาสเลยแวะเวียนเข้ามาหาทางเพิ่น
โดย
โดย ก็ถือว่าอยู่ดีมีแรงเบิดเนาะครอบครัวก็ได้ แล้วยังปลูกผักปลูกมีเฮาอีกอยู่บ่หมักแตงหมักเติงหรือว่าเซาแล้ว
ว่าเบิดอันนี้จั่งสิปลูกถ้าบักถั่วตัวนี้เบิดก่อนจั่งสิปลูกขึ้นพร้อมกัน
อืม อืมอ้าวน้ำพุ่นบ่ได้บกบ่
โดย น้ำนี่บ่
แม่น
บกเราก็ใช้หนองใหม่อีกมันมีหนองลุ่มลงไปอีกหนองหนึ่ง
โอ้
เพราะเราสิใช้ช่วงนี้เราสิใช้แบบมักพริก สิใช้มะเขือมักพริกประมาณนี้
อืม มาตั้งแต่หมักแตงกำลังเป็นเนาะ
โดย แม่น
มาอีกบัดนี้หมักแตงจนร่วง <laughs> จนเบิดเลยบ่เห็นฮอดข้าง
แม่น ยังมักถั่ว
เออ
มักถั่วน่ะก็ปิกินตลอดก็บ่ได้สู้นั่นก็เริ่มแก่แล้ว
อืม บัดนี้ก็เรื่องเรือนเรื่องชานก็ยังขาดแต่ไอ้ภาคส่วนที่ว่าอั่น ไม้เซลล่าค่าสร้างเนาะแล้วก็สังหลังคาเนาะ
แม่น หลังคานี่คือยังบ่เห็นอันนั้นแผ่นมุงนี่ลิปซิง
อืม อืมยังหลายอย่างอยู่
แม่น
ก็ ถ้าว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเห็นก็ช่วยเหลือกันมาเนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะ
โดย
สมทบเติมช่วยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่างน้อยก็ถือว่า มาได้แบบ จะครึ่งทางแล้วเนาะ
โดย
ดินก็ได้แล้วอยู่พู้นเนาะ แล้วก็คิดว่าอั่นเรือนชานแล้วพู้นบ่สิไปอยู่พู้นหรือจั่งใด
แม่น มันก็แล้วแหล้วสาวมุกดาเอ้ยจั่งไป
อืม
โดย
ถ้าได้เรือนได้ชานก่อนเนาะ
มีแต่เราไปจอบเอาเที่ยวไปค่ำแล้วก็มา
อืม
โดย
กับอยู่พู้นก็รู้สึกว่ายังบ่มีไผไปอยู่เนาะแม่นบ่
แม่นยังบ่มีไผ
ยังเนาะ อืมรอให้เรือนชานลานแป้นแล้วแล้วก็ ได้น้ำได้ในเนาะออกไปอยู่พู้น
แม่นเราจั่งค่อยยกย้ายไปนำหลัง
จะได้ จะได้สะดวกสบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าสมมุติว่าเราไปตอนนี้ก็ได้ปลุกตูบปลุกค้างอยู่คือเก่าเนาะก็
แม่นปลูกตูบอยู่
สิได้อั่น <laughs> เปลืองเงินอีกละเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีกเนาะ
แม่น
ซื้อตะปอกตะปูหาเหือหาแรงอีกละมาเฮ็ดช่วยกัน
เราก็ถือว่าตั้งหลักอยู่นี่แล้วก็อยู่นี่ก่อนมีแต่เที่ยวไปเที่ยวมาไปจอบไปเบิ่งเอา
อืม อืม แม่นล่ะ
โดยเราถ้าย้ายไปบ้านเดียว
อืม ไม้ก็ปะในดินหั้นเลยบ่
แม่นจั่งว่าเราเที่ยวไปจอบเพิ่น
อืม แม่นอยู่เพราะว่าอั่นก็เป็นห่วงช่วงกลางคืนเนาะมันอันนั้นมันคนบ่ค่อยอยู่หลายพ่อแม่พี่น้องมันมีแต่ป่าเนาะในหั้นเนาะ
แม่น แม่น
แล้วไม้นี่เข้ามาทางบ่าวบุญบ่
ไม่ค่ะว่าทางบ่าวบุญสาละวัน
อ
โดยื
มโดย ดีมุกดีใจนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ทางเขาแม่น้องมวยเด้ไปฮอดไสแล้วเรือนชานลานแป้นเพิ่น
แม่น้องมวยก็เอาดินเข้าแล้ว
โอ้หลังคาเพิ่นมาแล้วบ่
เพิ่น หลังคานี่คือยังบ่รู้
อืม
เพิ่นยังบ่ได้แจ้งมา
อืม
โดย
ยังคือกันเนาะค่อยเฮ็ดค่อยหาค่อยสร้าง
แม่น้องมวยนี่เอาดินเข้าแล้วก็เทคานกลางแล้ว
โอ้
ทางเรายังบ่ได้เทคานกลาง
แต่ของเจ้าเพิ่งจะเอาดินเข้าซื่อๆเนาะ
แม่นเอาดินเข้ามื้อซืนนี้ไม้มาวานนี้
อ๋อ อ๋อ แล้วช่างเพิ่นได้บอกว่าเพิ่นสิมาเทคานกลางมื้อใดคะ
ก็ เพิ่นก็สิรอคำสั่งจากบ่เสียงบ่จั่งใด
โอ้หรือว่าต้องรองบมาอีกบ่
เราก็ยังบ่รู้
อา <laughs> โดย
ยังบ่รู้ว่าเพิ่น
ก็ฟังไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นยังบ่รู้ว่ามีบ่หรือบ่มีก็ทางบ่าวพัดก็ยังบ่รู้เนาะมีแต่รอท่าคำตอบทางเพิ่น
อืม อืม โดยเพราะว่าแต่ละทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นการช่วยเหลือทางเพิ่นเนาะ
แม่นคันคือที่ อิงตามว่างบทางผู้ใหญ่มาทางใดก็
อืม
โดยทางเราก็ยังบ่รู้แหละ อิงตามเพิ่นดำเนินมาให้
โดย อืม
ถ้าแต่เพิ่นแบบโทรมาบอกว่าไปเบิ่งช่างเด้อส่งเข้าช่างเด้อเป็นอันนี้เราก็จั่งไป
อืม
ตอนนี้เราก็ไปเจาะไว้อยู่
ถือว่าหลังใหญ่พอสมควรน่ะเท่าใดหั้นน่ะ6คูณ12บ่
โดย แม่น
อืมหลังใหญ่พอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะส่ำกันกับเรือนน้องเมย์
แม่น
น้องมายเนาะ
เพราะเรือนสามหลังนั้น ส่ำกันเบิด
ส่ำกันเบิดเลยบ่
แม่น
อืม ก็เทียบใส่แล้วก็ส่ำบ้านสายบุญอีก
แม่น
กลุ่มหนึ่งได้บัดนี้
ก็ได้ยินเพิ่นเว้าว่าโมดมันทรงมันสีมันหยังเอาแบบเดียวกันเบิด
อา
ไม้โซลอกโซล่าแบบเดียวกันเบิดประมาณ
อาแพ็กคู่ไปเลยบ่
แม่นมันสิบ่หลงเรือนบ่
<laughs> แต่เขียนเป็นซอยเขียนหมายเลขที่เลย
<laughs>
โอ๊ยก็บ่ว่าปานนั้นเนาะก็ขึ้นอยู่กับใจมักนำหั้นล่ะสิไปเอาคือกันเนาะบ่แม่นบ้านจัดสรร <laughs> โอ้สิเฮ็ดบ้านจัดสรรบ่
ได้ยินเพิ่นเว้า เพิ่นว่าสิเอาสีเดียวกันก็
เออ
โดย
ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะคันว่าเพิ่น
แม่น
เฮ็ดให้แบบใดเราก็เอาแบบนั้นเนาะเพราะว่าเรานี่ก็โอ้ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเราก็ดีมกดีใจหลายแล้วเนาะ
แม่น ก็โมดน่ะก็ โมดน่ะก็งามนะ แบบไม้โซล่ามันงาม
อันนั้นก็บ่ตั้งแต่ก็ยังบ่ได้ออกไปเบิ่งเลย
โดย
ตอนนั้นเราไปยังบ่ทันได้มุงหลังซ้ำตอนน่ะ
ของเพิ่นบ่
เรือนน้องเมย์อะ
ดูเพิ่นแล้วแล้ว
โอ้แล้วบ่ได้เนาะเอ้ย
สาวมุกดาเห็นในคลิปบ่
เบิ่งอยู่ค่ะบ่ปานใดแล้วบ่คัน
โอ้
<laughs> เพราะว่าคือว่าแหละบ่ค่อยมีเวลาก็เบิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็ออกมาหั้นน่ะ
แม่น
โดย เอาโอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็สิได้กลับป่าทางบ่าวพัดได้บัดนี้เนาะเพราะว่าเอาไว้โอกาสหน้าสิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่อย่าได้พ้อกันอยู่ดินพุ่นล่ะบัดนี้
โดย โดย ว่าซั่นก็สิไปเก็บหมากถั่วผักสาวมุกก่อนมันใหญ่แล้วสาวมุกดาโดย
น้ำจิตน้ำใจ <laughs> โอ้ยดีแต่บ่ท้วงได้หั้นน่ะ
ไปสาวมุกดาเข้านำกันบ่
ไปซะเข้าไปนำกันก็ได้ไป
โดย พอดีมันก็ <coughs> สาวมุกดาสิมาเบิ่งบ่
ไปนำกันหั้นแหละ
เบิ่งหมากถั่วยาวดูมันเป็นหลาย
ป๊าบ่าวพัดเอ้ย
ก็มีแต่เก็บตำแล้วก็อันนั้นสาวมุกดาเอ้ยก็
อืมพู้
ตัวเพิ่นใหญ่เพิ่นแก่เพิ่นก็แก่นำแหละ
มาตั้งแต่สวนเราเต็มอันนั้นเบิดมาบัดนี้เป็นเลิศเติด
แม่น
อืม
คันมันอันนั้นหลายเพิ่นก็บ่เป็นกินสาวมุกดาเอ้ย
โอ้หมักถั่วนี่งามเด้นี่บ่าวพัดแซ่บเด้ตำนี่
แม่น
เออ
ลองปิดดูสาวมุกดานี่
อืมอวบอึมแท้นี่
หาปิดดู
บ่ได้เอามาเฮ็ดแนวบ่
มันหมักถั่วนี่เราเอาแนวบ่ได้เดะสาวมุกดา
เอาติ
ต้องซื้อใหม่
โอ้
หยำดูสาวมุกดาบ่ได้มีหยังใส่เลยได้
อันนี้นะ
ธรรมชาติล้วนๆเลยฝุ่นพุยก็บ่มี
โอ้ยำกระกรอบคักปัญญาได้หมากตึงคักแท้นี่เนื้อแน่นคักซ้ำ ไปพี่น้อง โอ้แซ่บได้หมากอันนี้
ปลาธรรมชาติเลยได้สาวมุกดาเอ้ย มีแต่หดไว้
อันหมากถั่วนี่หาเฮาตำกินแล้วมันแซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บเพราะว่าเนื้อมันแน่นเนาะ มันเป็นถั่วเขียวฟักยาว โอ้บักยาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ล็อตน้ำหลังให้ได้เนาะบ่พัดเนาะ
แม่นเก็บกันจนนั่นน่ะ หลายเทื่อเก็บแหละสาวมุกดาเอ้ย
โอ้เชื่ออยู่เพราะว่าเบิ่งนี่ อันนี้เพิ่นนะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่น้องมวยก็เก็บตามประจำ
พอแล้วบ่พัดเอ้ยบักหลายๆได้
แม่น้องมวยก็เก็บตามประจำ
อุ้ยแต่สะอ่อนเนาะเดี๋ยวมาคิดว่ามันอันนั้นบ่ได้เด้นี่
โดย ฮะ แล้วเฮาอยู่ข้างมือนี้ดิ
ป้าพอแล้วบ่พัดเด้ยลายได้หั่นนะ โอ้เต็มกำบากไง เอาไปขายน้ำบ่นี่นะ
บ่
ไม่กินอย่างเดียวติ
แม่น
โอ้ปิดผักพี่ผักน้อง
แม่น
ป้าแต่หมดคันได้เต็มมือ
แม่น
ป้าตะ คันว่ายามอันนั้นนี่ตัวอันพวมช่วงมันอันนั้นแฮงสิหลายบ่เห็นว่าเนาะบ่พัด
แม่นช่วงเป็นแบบนี้
คือสีดำย่างอยู่ละเบิ่ง
คือแนมไปเป็น
เออ เป็นดกเนาะ
แม่นในสาวมุกดาเมื่อตาม
โอ้ยขอบมุกขอบใจหลายๆบ่พัดเลยน้ำจิตน้ำใจ เมื่อนั้นซื้อเอา5,000
แม่น
หาคือว่าละมันหาบ่ได้งามแบบนี้ได้ มันแบบว่าบั้นปลายเลย
อืม
อ้าเต
สาวมุกดาจับถุงให้นี่
ใช่ทางใด เดี๋ยวแป๊บนึง
โดย
ป๊าดตะเต็มถุงพ่อแม่พี่น้อง
บ่มีแนวผายแนวต้อนสาวมุกดาเอ้ยได้แต่มักทั่ว
โอ้ยได้สำนี้ก็ถือว่าดีมุกดีใจหลายแล้วบ่พัดเอ้ย
โดย
เอาขอมุกขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
โดย
ทานมื้อเช้าให้แลข้าวมื้อแลงให้หั่งให้มีแล้วก็ขอให้มีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชูแบบนี้ตลอดไปเด้อบ่พัดเอ้ยเนาะ
สาวมุกดาคือกันเด้อสาวมุกดาเอ้ย โดยขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งตลอดไป
โดย
สาวมุกดาปรารถนาสิ่งใดก็ได้ดังสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสาวมุกดาเด้อ
โดยสาธุเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ให้มีผู้รักผู้ใหญ่เบิ่งแยงสองกำสองพายหั่นแหละเนาะ
โดย
โดยเอาจังใดก็ขอมุกขอบใจหลายๆเด้อทางว่าพัดเนาะกลับป้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดยเอาสบายดีเด้อทางว่าพัดเนาะสบายดีทางเอ้ยเมฆนำเนาะ
สบายดี
โดย
โดย
อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็โอ้ยขอมกขอบใจทางมาพัดเพิ่นหลายเพิ่นก็ได้ของฝากของต้อนเนาะมัก ถั่วมักแพงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเต็มถุงยางเนาะแต่ก็ขอมกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อเนาะโดยเอาสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อทางนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี